อืมนี่ไง นี่ไงอ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ดูหนูนะหนูจะเอาคนใหญ่
เออ เออ เออเออจะให้ยายให้ให้คุณยายมอง คุณยายต้มต้มต้มยำของคุณยายอร่อยมากเลย อ่ะเอ้ยเก่งไหมคุณยาย ไม่ให้คุณย่าป้อนด้วยนะเขากินเอง กินแบบอร่อยอร่อยมากเลยพี่เมย์กินอิ่มแล้ว <laughs> อ่ะเคี้ยวด้วยนะครับเคี้ยวข้าวด้วยเคี้ยวข้าวด้วยเอากินดีๆกินดีๆ
ผมเนี่ยจะต้อง ตำหนิกลับไปทางฝ่ายเขมร
อันนั้นน่ะจะหมดแล้ว
นะครับที่
จะหมดแล้วจ้าคุณยาย
ฝ่ายเขมรเองเนี่ยเป็นคนด้อยค่าศพ
หนาวจัง
ของทหารเขมรเอง
อืม กินเองด้วยนะไม่ไม่ให้
อืม
เขาบอกว่าศพ
คุณย่าป้อนเลยค่ะ
อ่ะหนูหนาวอ่ะ
เอาเอากินกินกิน
ซึ่งเป็นการปฏิบัติของเขมรที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีนะครับที่ไม่ปฏิบัติต่อคนของตัวเองแทนที่เขาเนี่ยจะ
อืม
เชิดชู บุคคลเหล่านี้ว่ารบเพื่อประเทศชาติแต่กลับด้อยค่าว่า
ยายดูหนูนะ
ไม่ใช่คนของตัวเอง
คุณยายดูหน่อยนะ
ผมถือว่าการปฏิบัติอัน
อ๋อ
อ้ำโอ้โห
นี้เนี่ย มัน ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีของของผู้นำทางเขมรนะครับ
เดี๋ยวส่งไปให้คุณยายดูเนี่ยโอ้โหว่าหลานชายชอบมาก
คุณไม่รู้สึกเหรอว่า
หลานสาวอิ่มแล้วนะ
ภรรยาของเขานะครับหรือลูกเขาเนี่ยจะรู้สึกอย่างไร
โอ้โหไม่ให้คุณย่าป้อนด้วย
แทนที่จะได้รับการยกย่องกลับกลายเป็นว่าบอกว่าไม่ใช่คนเขมร
อืมมากินอร่อยกินเก่งด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
เนี่ยปกติก็จะให้ย่าป้อนไง
ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีสิ่งบอกเหตุเกิดขึ้นหลายอย่าง
ทีนี้ไม่ให้ย่าป้อนเลยเขากินเองเลยค่ะคุณยาย
นะครับอย่างแรกเลยก็คือ พี่อยากยกตัวอย่างนะครับ มีการเรียกร้องหา สามีของเขาอ่ะ ในกลุ่มประเทศเขมรเองว่าเฮ้ยหายไปไหนในเมื่อตายแค่สิบกว่าคนเนี่ยอ้าวแล้วทำไมยังไม่กลับบ้านอีกติดต่อก็ไม่ได้
อ่า เอาเลยโอ้โหเอาเอาตะแคงซดน้ำ
นี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับส่วนประเด็นที่สองเนี่ย
<laughs> ซดโอ้โหน้ำแห้งเหรอ
เราเริ่มได้กลิ่นศพ
อ๋อ
เอ้
ของผู้เสียชีวิต
ยน้ำแห้งเหรอ
ในพื้นที่ทำการปะทะ นะครับโดยเฉพาะภูมะเขือ
<laughs>
นะด้านล่างเนี่ยโอ้โหแบบ
เอาเอาทำดีๆทำดีๆ
แสดงว่าการปฏิบัติต่อทหาร
<laughs> เออกิน
ของผู้นำ
หนาว
เก่ง
เขมรที่ทำ
จัง
หนาวจัง
ต่อทหารกองทัพเนี่ย
เออ
แล้วผมพ่อให้หนู
เป็นการปฏิบัติที่แย่มาก
เราจะปิดแอร์ไหมล่ะย่าเดี๋ยวย่าไปผ่อนแอร์ก่อน
มา
บอกว่าขอตำหนินะครับทางการทหารของกัมพูชาคุณปฏิบัติได้แย่
ลดแอร์เราก็ลงหน่อย เอาไหม
หนาว
มาก
โอเคไหม
คุณไม่ให้เกียรติชายชาติทหารที่รบทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติทางฝั่งกัมพูชาเลย
กินแล้วต้องอาบน้ำนะคะ อืม อืม
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเสเบิร์ดก็ตำหนิไปแล้วคนหนึ่งท่านผู้ชมได้จ้าได้ใจ
อร่อยอร่อย
หนูอิ่ม
พวกเรา
<laughs> กิน
แล้ว
สื่อมวลชนด้วย
เฮ้าพี่ไม่แท้
เสเบิร์ดตำหนิไปถึง
โอ้ยกำลังมายองแม่
เนี่ยอุตส่าห์
กำลังมายองแม่
ได้ไปฝึกทหารมาจากฝั่งตะวันตกเวสต์พอยต์ที่อเมริกาเลยนะครับแต่มาของเรา
ฮะ มา แล้วอีกเนี่ยหน่อยเดียวเองพี่ต้องกินให้หมดนะ
คุณเนี่ย
กินให้หมดไหมล่ะอีกหน่อยเดียวเอง เอาไปแล้ว
เสเบิร์ดพูดด้วยใจคนไทย
<laughs>
จังจัง
เดี๋ยวอยู่หน่อยเดียวก็มากินเหมือนเนาะ ไปมากินน้ำมาลูกมากินน้ำก่อนเร็วไม่ไปอาบน้ำ กินน้ำก่อนเร็ว
ไม่ให้มามาช้าจัง
พี่เมย์ไปล้างจานแล้วพี่เมย์กินอิ่มพี่เมย์ล้างจานเองแล้ว
ประกอบพิธีเองตามกำลังของแต่ละครอบครัวค่ะ
ขอบคุณครับคุณยายด้วยที่ทำกับข้าวให้หนู ยกมือไหว้ขอบคุณครับ
เอาคุณครับ
คุณยายครับ
ยายครับ
อร่อยมากเลย
อะไรก็
อืม ไปไปอย่าไปทำอย่างนั้น กินเองกินเก่งด้วยกินเกือบหมดเลย
ถามว่า
ข้าวกินเกือบหมดเลย กินเก่งมากเลย
ดาวมา